พูดดังๆหน่อยตะโกนหน่อย
ครับ โอ้ตัวนั้นไม่ได้เหรอ
เชิญนะพี่
ไม่ได้ไม่ได้เลยกดใหม่สิ ได้ไหม ไลฟ์สดไม่ได้เหรอ ไม่ได้
ทำไมมันว่าไง
ตอนนี้
มันบล็อก
พูดเลยพูดเลยพี่
มันบล็อกของคุณเหรอ
พูดเลย
สวัสดีพี่น้องชาวพุทธไทยทั่วชาวพุทธทั่วไทยทั่วโลกนะครับวันนี้ พวกเราองค์กรพุทธทั้งหลายที่ <coughs> ได้มีโอกาสเข้ามา ช่วยเหลือทาง ที่พักสงฆ์พระธาตุบริที่มีปัญหาหลายด้านหลายอย่าง ทั้งภายนอกภายในนะครับไม่ว่าจะเป็น ส่วนราชการและ ต่างศาสนาต่างศาสนิก ได้พยายามที่จะยึดตรงนี้ให้เป็น <coughs> ของพวกเขาเพื่อที่จะเอาไปทำ ศูนย์กลางของตัวเองในหลายเรื่องนะครับ ปัญปัญหาพื้นฐานทั่วไปในวันนี้ เราทั้งสามคนจะได้มาพูดทั้งหมดแต่ผมจะ พูดถึงเรื่องที่
บริบท
บริบทที่ไปที่มาของเรื่องซะก่อนนะครับ พระธาตุมอเรแห่งนี้ ที่พักสงฆ์นี่นะครับ มีที่มาที่ไปในอดีตกาลนานมาแล้ว เจ็ดแปดร้อย ปีมาแล้วนะครับซึ่ง จะเป็นสถานที่เกิดขึ้นเนื่องจากพี่น้องชาวไทยใหญ่ ไทยน้อยของเราในสมัยที่อพยพจากเทือกเขาอัลไตลงมาตาม แม่น้ำโขงและลุ่มน้ำสารวินเนี่ยนะครับกลุ่มไทยน้อยได้ไปตามแม่น้ำโขง กลุ่มไทยใหญ่ก็ลงมาตามสายน้ำสารวินนะครับพอมาถึง ฝั่งสารวินตรง ที่เป็นประเทศพม่าในปัจจุบันนี้ก็มีช่องทางจากพม่า ผ่านเข้ามาแม่ฮ่องสอนในเส้นทางตรงนี้ ตรงที่พระธาตุมอเรเนี่ยนะ และเอ่อและ เป็นสถานที่จุดพักระหว่างการเดินทาง จากทางทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกของ <coughs> พี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับเนื่องจากปกตินิสัยไทยใหญ่ เออนิสัยชาวพุทธเราทั่วไปไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะได้สร้าง สาธารณสถานพุทธสถานไว้เป็นที่ประกอบพิธีศาสนาตลอดมาและที่สถานที่แห่งนี้ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันโดยสถานที่แห่งนี้ได้ได้ สร้างเป็นพุทธสถานมี พระธาตุโมเรเป็นเหลือซากถาวรวัตถุให้เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งเป็น เจ็ดแปดร้อย ปีมาแล้วนะครับและได้ล้างไปในสมัยใดก็ ไม่ปรากฏทราบ ฮะต่อมา ก็ได้มีพระภิกษุสงฆ์ชาวพุทธเราได้จาริกมาพบก็ได้มา ปฏิสังขรณ์บูรณะและจำพรรษาอยู่ตลอดมา เป็นช่วงเป็นตอน แต่ในช่วงระยะเวลาประมาณ ร้อยกว่าปีมานี้ก็ไม่ได้มีพระได้มีพระภิกษุสงฆ์ประจำอยู่ตลอดมานะครับ แต่เนื่องจากอยู่ห่างไกลชุมชนจึงยังไม่เป็น วัดที่ถาวรนะครับ และ คนในพื้นที่ส่วนใหญ่ชนก็เป็นชนเผ่าเชื้อชาติที่นับถือผีนับถือ อย่างอื่นไป จึงไม่ได้เป็นวัดที่ถาวรมั่นคง นะครับเลยเป็นที่พักพักสงฆ์ตลอดมา ความสำคัญของพระธาตุมอเรก็ นอกจากเป็นโบราณสถานชุมชนเมืองของ บรรพชนในอดีต ซึ่งอาจจะไม่เป็นชุมชนใหญ่มากนักของ ชนเผ่าเผ่าเผ่าไทยใหญ่เนี่ยนะครับ ก็มีสิ่งหนึ่งที่อยู่ใกล้บริเวณนี้ ที่มีความสำคัญมากก็คือถ้ำ ถ้ำ พระ ถ้ำพระธาตุ ถ้ำพระ รอยพระพุทธบาทสี่รอย ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าถ้ำพระเจ้า หรือถ้ำพระพุทธเจ้าเรานั่นนะนะ เพราะมีโบราณวัตถุอยู่หลายอย่างทั้งรอยพุทธบาทของพระ พระพุทธเจ้าหลายพระองค์และก็ของพระของพระสาวก อีกหลายหลายร้อยรอยพระบาทนะครับ และยังมี มีการ สร้างมีหลักพบว่าหลักฐาน ของทางพุทธศาสนาคือบาทพระภิกษุสงฆ์เป็นบาทหิน นะครับ บาทหินกับฝายหิน ซึ่งได้พบ ค้นพบแล้ว ไม่ทราบว่านำไปเก็บไว้ที่ไหนตอนนี้นะฮะซึ่งจาก ตำราโครงการ เรียบ ตำนาน ตำนานเรียบ เรียบอะไรนะเรียบ
เรียบโลกเรียบโลกพระเจ้าเรียบโลก
เออพระ เออพระเจ้าเรียบโลกนะครับ พูดไว้และตรงตามนั้นและมีพระภิกษุท่านใดมาพบ บาทและฝาบาท จนมีหมู่บ้านที่นี่ชื่อว่าบ้านฝาบาทนะครับเพราะเป็นที่พบแต่ไม่ทราบว่าใครเป็นคนไปเก็บไว้ เนื่องจากถ้ำนี้มี <coughs> รอยพระบาทเยอะนะครับเป็น ถ้ำที่ใหญ่พอสมควร พระภิกษุที่มาจำพรรษาที่ตรงนี้ท่านก็ จะขึ้นไป ปฏิบัติธรรมที่ถ้ำนี้ซึ่งมีระยะทางห่างจากตรงนี้ไปประมาณ ห้าจุดแปด หรือ หก กิโลเมตรนะครับ ในซึ่งมีเขาขึ้นลง หลายลูกอยู่พอสมควรนะครับ และสถานและ พระถ้ำนี้ก็เกี่ยวข้องกับ ที่พัก ที่พักสงฆ์พระธาตุมอเร ตลอดมาเพราะว่าที่พักสงฆ์ พระธาตุมอเรจะเป็นสถานที่ ส่ง เก็บเสบียงหรือส่งเสบียงให้กับพระที่ไปปฏิบัติธรรมบนเขาตลอดมาเป็นระยะเวลาร้อยหรือที่ที่ทราบกันมานี่ประมาณร้อยกว่าปีแล้วนะครับ และชัดเจนที่สุดก็ในเมื่อปี สองพัน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีพระภิกษุได้ ไปปฏิบัติธรรมที่พระธาตุที่ถ้ำนั้น ถ้ำพระพุทธบาทสี่รอยถ้ำที่ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำพระเจ้านี้นะครับ ชัดเจนตลอดมา ชื่อว่าพระอาจารย์สวัสดิ์ ประเสริฐวงศ์
วงประเสริฐ
วงศ์ประเสริฐนะครับ ท่านได้มาเห็นตรงนี้แล้วท่านก็เริ่มสายศรัทธาจากจากบูรณะปฏิสังขรณ์มาก และท่านก็ จำพรรษาในในป่าที่นั่น เป็นระยะเวลานานนะครับ จนมาถึงกระทั่งจนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ท่านพระอาจารย์สวัสดิ์
วงประเสริฐ
ก็ ได้ ทำโครงการพุทธวิทยานเพื่อที่จะให้ ให้ถ้ำแห่งนี้เป็นพุทธยาน นำเสนอต่อองค์การบริหารส่วนตำบล <coughs> บ้านกาด และทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกาดได้รับทราบและรับเรื่องไว้แล้ว ต่อมาเนื่องจาก ท่านมีสุขภาพไม่สมบูรณ์ก็เลยมรณภาพในถ้ำนี้นะครับ แต่หลังจากหลัง ก่อนที่ท่านจะมรณภาพก็พยายามที่จะเสนอเรื่องนี้ขออนุญาตใช้พื้นที่จากกรมป่าไม้ตลอดมาแต่ยังไม่ทัน ก็ มรณภาพเสียก่อน นะครับ ดังนั้นหลังจากนั้น ก็ ก็มีพระภิกษุสงฆ์มาจำพรรษาที่นี่และขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่นั่นตลอดมาจนจนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะฮะชุมชนตำบลบ้านกาดอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย ได้มีความคิดที่จะขอใช้ป่าสงวนแห่งนี้ที่ ที่บริเวณที่มีถ้ำและรอยพุทธบาทนี้อยู่นะครับโดยขอตั้งเป็นป่าชุมชนจำนวน สี่พัน ไร่นะฮะ ในเขตบริเวณถ้ำ ถ้ำรอยพระพุทธบาทสี่รอยนี้ที่ท่านพระอาจารย์สวัสดิ์ได้ ขอไว้นั้นจำนวนสองร้อยไร่ จึงทับพื้นที่นะฮะ สี่พัน ไร่จึงทับที่สองร้อยไร่นี้ จึงทับพื้นที่สองร้อยไร่ ของของถ้ำนะครับ นี่นะฮะจึงเป็นชนวนเหตุให้เกิดปัญหาต่างๆที่ ที่มาถึงวันนี้นะซึ่งจะเล่าต่อไปดังนี้นะครับ คือ <coughs> ในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด มีการปฏิวัติรัฐประหารของประยุทธ์ จันทร์โอชานี่นะครับได้ประกาศทวงคืนผืนป่า และทวงคืนป่าทุกชนิดแม้แต่บริเวณถ้ำและป่าชุมชนไปด้วย นะครับจึงทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา ว่า ผืนป่าของ ของถ้ำนี้ได้ตกไปเป็น ของของรัฐที่ทวงคืนไปแล้ว นะครับ ซึ่ง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อย หกสิบสอง พระราชบัญญัติป่าชุมชนออกมา ทางชุมชนทางชุมชนบ้านกาดก็ได้ดำเนินการป่าชุมชนต่อ แต่เรื่อง สำนักปฏิบัติปฏิบัติธรรมถ้ำ รอยพระบาทสี่รอยพระเจ้าไม่ได้ทำเรื่องต่อ ทางชุมชนบ้านกาด จึง <coughs> ถือโอกาสว่า ทาง สำนักปฏิบัติธรรมถ้ำสี่รอยพระบาทได้สละสิทธิ์พื้นที่ตรงนี้ นะครับ จึง ได้ดำเนินการป่าชุมชนต่อไป โดยได้ทำสัญญาเช่าทำสัญญา ทำสัญญา <coughs> ทำสัญญากับ ทางกรมป่าไม้เป็น ป่าชุมชนต่อไปอีกสิบปี ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พอได้สัญพอได้สิทธิในการครอบครองตรงนี้แล้วป่าชุมชนก็ ใช้ สิทธิอำนาจเด็ดขาดว่า ป่า สี่พัน ไร่นี้ที่ทับรอยที่ทับถ้ำรอยพระพุทธบาทสี่รอยถ้ำพระเจ้าอยู่นี้เป็นของเป็นของป่าชุมชนจึงเป็นอยู่ในมติ อยู่ในอำนาจการบริหารของกรรมการบริหาร ป่าชุมชน และไม่ให้ ทางสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์พระธาตุมอเลนี้เข้าไปดำเนินการ ในพื้นที่ไม่ให้เข้าไป ไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ทำ ทำ กิจศาสนาใดๆนะครับ ใดๆโดยอ้างว่า เป็นเป็น เป็นเป็นป่าชุมชนไปแล้ว ถ้ำถ้ำของ ทาง ถ้ำสงฆ์นั้นหมดสิทธิ์และหมดหมดหมดอำนาจที่จะครอบครอง นะครับจึงได้เกิดปัญหาขึ้นมาว่า ใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง พระอาจารย์อานุภาพ ทิตะปุญโญ ได้
ธุดงค์
ได้ธุดงค์มาจำพรรษาที่สำนักสงฆ์แห่งนี้เห็นว่า ถ้ำถ้ำ ถ้ำแห่งนี้และรอยพระบาทและถาวรวัตถุที่สร้างไว้มากมายนั้นได้ ได้
จึงทำการบูรณะปฏิสังขรณ์
ได้
บูรณะปฏิสังขรณ์
ล้างลกล้างไป ไม่มีถนนทางขึ้นไปสู่พระธาตุนั้น จึงได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ด้วยการทำถนน จาก ที่พักสงฆ์แห่งนี้ไปจนถึงถ้ำระยะทาง หก กิโลเมตรนะครับจนสำเร็จสามารถที่รถยนต์สามารถสัญจรไปมาได้ จากการพัฒนาจุดนี้ ทำให้ ศรัทธาสาธุชนที่จะเข้ามาสักการะรอยพุทธบาทและ โบราณสถานแห่งนี้ได้ หลั่งไหลเข้ามามากและมี ศรัทธาจำนวนมากนะครับได้มา สักการะและเกิดปัจจัย อะไรเกิดมีปัจจัยหลั่งไหลเข้าวัดมามากด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุด้วยเหตุดังนี้ ทางชุมชนซึ่งเป็นเจ้าของป่าชุมชนเห็นว่ามีผลประโยชน์เกิดขึ้นมากมายจึงต้องการเข้ามา ควบคุมและมาจัดการผลประโยชน์นี้ จึงได้ใช้ กฎหมายป่าชุมชนเป็นเหตุอ้างว่าพระผู้พระเป็นการบุกรุกบางทีการทำถนนหนทางหรืออะไรขึ้นไปนั้นก็ชุมชนก็ร่วมกัน กับพระนั่นนะฮะ และ และท้ายที่สุดก็ ขอร้องให้พระออกไปเมื่อขอร้องพระไม่ยอมยอมออกไปก็ได้ใช้วิธีการ กลั่นแกล้งต่างๆเพื่อที่จะให้พระออกจากที่นี่เพื่อที่ทางชุมชนจะได้มา เข้ามาครอบครองก็ไม่ทราบว่ามีใครเข้าไปลักลอบ เผาศาลา ศา ศาลาสวด สวดมนต์นะครับที่ในบริเวณนั้นเผาไปเมื่อปีหกสาม เผาหมด เผาไม่ สลายหายไปเลยทั้งหลังนะครับ นะหลังจากนั้นทางพระก็ได้ร่วมกับศรัทธาได้ช่วยกันสร้างถาวร ศาลาขึ้นมาใหม่นะครับ ด้วยทรัพย์จำนวนมากเป็น ทุนทรัพย์ประมาณ สี่ห้า ล้านบาท จากการที่สาธุชนได้เลื่อมใสในสถานที่แห่งนี้มากก็มีทรัพย์ไหลเข้ามามากจึงยิ่งเป็นสิ่งล่อใจให้ ทางผู้ที่อ้างตัวเป็นเจ้าเจ้าของ ป่าชุมชนนี้อยากได้สถานที่แห่งนี้มากขึ้นนะครับและท้ายสุดในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ช่วงประมาณ เดือน มิถุนาที่ผ่านมานี่ฮะมิถุนากรกฎานี้ก็ได้มีการ ยิงสุนัขของทางวัดนะฮะ ครับทางสุนัข ทางวัดเอาสุนัขไปรักษาที่ศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่าที่เชียงใหม่ทางนู้นก็เป็น แจ้งความดำเนินคดีว่าหาผู้กระทำความผิดทางชุมชนก็เกิดความไม่พอใจอย่างยิ่งหาว่าพระ ไป กล่าวว่าชุมชนเป็นผู้ ทำเป็นผู้ทำสิ่งเหล่านี้นะฮะ จึงก่อให้เกิดหมางใจขึ้นมาและต่อมาจนเดือนกรกฎาคมขณะที่พระได้ทำการนำน้ำจาก ข้างล่างขึ้นไปสู่ยอดเขาโดย โซลาร์เซลล์และสร้างห้องน้ำบนนั้น ทางชุมชนก็ ไม่ทราบเป็นใครได้ทำการข่มขู่ว่าห้ามสร้างห้องน้ำซึ่งทาง สาธุชนได้จ่ายเงินและสนับสนุนมาแล้วห้ามสร้างเด็ดขาดถ้าสร้างก็ ถือว่าบุกรุกและได้ได้แจ้งความดำเนินคดีกับพระมาก่อนแล้วว่าในช่วงที่ ทำโซลาร์เซลล์เพื่อสูบน้ำโดยการตัดต้นไผ่ออกเพื่อให้แสงแดดลงสู่ ขณะนี้คดีความก็อยู่ที่โรงพักนั่นนะครับ และความเข้มข้นหนักขึ้นมาอีกเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีโคถูกยาเบื่อตายที่ใกล้ๆตรงบริเวณแถวที่จะทำส้วมนั่นนะ ที่ที่เอ่อที่ใกล้ถ้ำนั้น เพื่อที่จะ เหตุผลอะไรก็ไม่ทราบนะฮะแต่ ก็แล้วไปและสุดท้ายหลังจากวันที่โคตายไปประมาณสักสามวัน ก็ได้มีการจัดตั้ง
มวลชน
มวลชนขึ้นมาขับไล่พระให้ออกจาก ที่นี่ ซึ่งมีข่าวว่า ซึ่งจะให้ท่านผอ.วิระเล่าต่อไปว่า มีข่าวว่ามี หน่วยงานไหนไม่ทราบที่จะมาทำพุทธอุทยานแห่งนี้ ด้วยงบประมาณสาม สามสี่ร้อยล้านบาท จำเป็นจะต้องขับไล่พระออกไปเพื่อที่จะมา ดำเนินการตรงนี้จึงได้จัดตั้งมวลชนเหล่านี้ขึ้นมาขับไล่พระรายละเอียดนั้นเป็นอย่างไรขอติดตามกับท่านผอ.วิรัตต่อไปครับ
ก่อนที่ผมจะพูดถึงรายละเอียดถึงมูลเหตุจูงใจนะครับในในประเด็นปัญหาต่างๆนะ อยากให้คุณได้พูดว่าตรงนี้มันมีอะไรที่พระได้ไปทำไว้
อ๋อ
ถึงได้เกิดความสนใจขึ้นมา
ค่ะ
เช่นว่ามีการสร้างศาลาสวดมนต์มีการอะไรเนี่ยมีอะไรบนนั้น
มีอะไรบ้างใช่ไหม
ค่ะค่ะ
นอกจากถ้ำแล้วมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ถึงเป็นเหตุจูงใจว่าไปเลยว่าโดยโดยสรุปนะครับ
ค่ะค่ะ โดยสรุปนะคะ อ่า
ช่วยดังหน่อย
ค่ะโดยโดยโดยสรุปก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
เล็กขอโทรศัพท์ ผม ผมไม่ได้ไลฟ์สดใช่ไหม
พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวพุทธทั่วไทยและทั่วโลกนะคะ เอ่อวันนี้เราก็ได้ นำทีมการมาพูดคุยเกี่ยวกับไอ้พระธาตุมอเลและถ้ำและและพระบาทสี่รอยถ้ำพระพุทธเจ้า ต่ออีกเช่นเคยนะคะ ต่อจากคลิปที่เราได้ออกมานำเสนอมา สามสี่คลิปที่ผ่านมาแล้วนะคะสำหรับ ผลงานที่พระอาจารย์อานุภาพ พระอาจารย์อานุภาพทิตปัญโยได้ทำมาแล้วนะคะมีจำนวนมากมายมหาศาลนะคะซึ่ง คิดว่าได้บุกเบิกมุมานะเป็นอย่างยิ่งในการจัดทำผลงานที่ที่แสดงให้เห็นว่าเป็นที่ประจักษ์เลยนะคะ
พูดที่สำคัญ
พุทธิสถานที่สำคัญสำคัญนี้ นะคะ มีหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวนะคะ ได้แก่ ได้แก่สร้างศาลาที่พักไอ้ ญาติโยมหรือที่พักพี่น้องชาวพุทธนะคะจำนวนสี่ศาลารวมที่แล้วคิดเป็นเงินสามแสนบาทนะคะสร้างกุฏิ ละ สิบกุฏิคิดเป็นเงินสามสามแสนบาทที่พัก ที่พัก ญาติโยมทั่วไปนะคะ ที่มาสักการะ ที่มาสักการะพระธาตุนี้นะคะสี่แห่งรวมเป็นเงินห้าหมื่นบาท
อืม
เออรวมเป็นเงินแห่งละห้าหมื่นบาทรวมเป็นเงินสองแสนบาทนะคะและ ได้จัดทำ ไอ้ทางเดินเพื่อไปเพื่อไปกราบ นมัสการรอบถ้ำบนภูเขานะคะไอ้จำนวนสามไอ้จำนวนสามแสนบาทและได้ทำโครงการโซลาร์เซลล์งบประมาณที่ใช้จ่ายไป หนึ่งล้านบาทนะคะและนอกจากนี้
ทำถนน
ค่ะนอกจากนี้ได้ทำถนนเพื่อบุกเบิกถนนซึ่งเมื่อก่อนนี้เป็นทางเท้าซึ่งลาดชันและขึ้นไปยากมากถึงแม้ตอนนี้ก็ยังขึ้นไปยากอยู่ดีแต่พระอาจารย์อนุภาพทิตปัญโยได้บุกเบิกทำถนนเพื่ออำนวยความสะดวกให้สาธุชนทั่วไปที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้ไปขึ้นไปนมัสการนมัสการ นะคะ ทำจะทำถนนทางขึ้นไปเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ให้ใช้งานได้โดยสะดวกนี้นะคะในระยะทางหกกิโลเมตรรวมเป็นเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ และ
แค่นี้ก่อนนะ
อ่าอ่าและผลงานอีกมากมายนะคะในการพัฒนาไอ้พุทธอุทยานได้มีการจัดตั้งไอ้ คณะได้มีการจัดตั้งให้มีประธานเดี๋ยวเดี๋ยว สรุปนะคะได้มีการบูรณะ ที่พักสงฆ์นะคะที่พักสงฆ์พระธาตุมอเลงบประมาณที่ใช้จ่ายไปจำนวนสองล้านบาทสร้างวิหารลานเจดีย์ห้าล้านบาทนะคะและสร้างระบบน้ำขึ้นสู่ยอดดอยถ้ำพระพุทธบาทสี่ร้อยสี่รอยนะคะ จำนวนหนึ่งล้านบาท และบริการบูรณะ ไอ้ที่พักสงฆ์พระธาตุมอเลรวมแล้วสองล้านบาท แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์จากทั่วสารทิศของประเทศไทยนะครับมาปฏิบัติธรรมเพื่อสืบสาน พระเพื่อสืบสืบสานพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องมา
ทำโครงการปลูกป่า
โดยตลอดแล้วก็ได้จัดทำโครงการปลูกป่า
เฉลิมพระเกียรติ
ค่ะเฉลิมพระเกียรติ ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ปีละ สามพัน ต้นนะคะรอบถ้ำ รอบถ้ำแล้วก็มี จะทำโครงการฝายนะคะจะทำฝายหลายแห่งจำนวนสี่แห่งรวมเป็นเงิน ห้าหมื่น บาท
ครับ
นะคะ
ครับก็ต้องขอบขอบขอบคุณครับขอบคุณ
แล้วก็มีอีกมากมายค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าฟังจากข้อมูลทั้งหมดจาก พอประสิทธิ์นะครับแล้วก็ คนที่นั่งข้างผมนะครับ จะเห็นได้ว่าที่นี่ หลังจากถูกทิ้งร้างมานานปี
ค่ะ
หลายสิบปีนะครับ
ค่ะ
ก็ท่าน พระครูโยเนี่ยผมเรียกว่าครูโยเนี่ย
พระอาจารย์โย
พระอาจารย์โยเนี่ยได้เข้ามาทำ พัฒนา จนมีความพร้อม นะครับ ที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็เป็นพุทธสถานในลักษณะของอุทยาน พุทธ ประกอบกับ สภาพ พุทธสถานที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สำคัญของไทยนะครับตามที่อาจารย์คุณประสิทธิ์พูดออกมาแล้วเนี่ย
อืม
จึงเป็นเหตุจูงใจนะครับ
อืม
คือผมมาดู จากปรากฏการณ์ที่ผมขึ้นมาที่นี่สองสองครั้งและติดตามเนี่ย มันมีเรื่องที่เป็นที่น่าสงสัย นะครับ จากการที่ผมผ่านงานทางด้าน การข่าวกรองแล้วก็ งานทางด้านความมั่นคงในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นธรรมดาที่ผมจะมีทักษะในการหาข่าวประเมินข่าว แล้วก็ประเมินสถานการณ์ ที่เป็นจริง ผมก็ยังมีข้อสงสัยที่ ค้างคาใจว่า ทำไมอยู่ๆที่จะมีมวลชนจัดตั้งขึ้นมาไล่พระ กลางพรรษา
อืมอืม
แล้วในกลุ่มนั้นมีข้าราชการครู มีผู้ปกครองท้องที่
ครับ
และมีข้าการที่เป็นฝ่ายปกครองอยู่เบื้องหลัง
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงปกติข้าราชการเนี่ยเขาจะกลัววินัยกลัวกฎหมายมากนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงอย่างมากเพราะว่า สถานที่นี้พระอาจารย์โยเนี่ยท่านเป็นเจ้าของบ้านนะครับมันไม่ใช่วัด เป็นบ้าน
อืม
ในสภาพเป็นบ้านเคหสถาน แล้วบุคคลซึ่งเป็นข้าราชการผู้ เข้ามาไล่พระเนี่ยบุกลักษณะบุกรุกคุกคามมันผิดกฎหมายอาญานะครับ ชัดเจน แล้วก็ไม่สามารถจะไล่พระได้คือ ตามกฎหมายไทยเนี่ยไม่สามารถไล่บุคคลซึ่งเป็นเจ้าของบ้านออกจากบ้านได้ นอกจากคำสั่งศาล
ครับ อืม
อันนี้เป็นประเด็นที่ผมสงสัย ว่าทำไมกล้าหาญถึงขนาดนี้ ความสงสัยผมก็ได้ปรากฏชัดเมื่อ ผมได้เอกสารมาฉบับหนึ่ง บอกก็ได้ว่าใครส่งให้คือลูกชายผมแล้วเขาเขาเป็นวิศวกรนะเขาเก่งในเรื่องนี้มากเขาก็ส่งมาให้ผมดู มันเป็นโปรไฟล์นะโปรไฟล์เนี่ยเนี่ยนี่ถ่ายออกมาเป็นโปรไฟล์ เป็นโปรไฟล์ที่บอกถึงโครงการมีภาพประกอบมีขั้นตอนอะไรประกอบ ก็ผมก็มาศึกษาดูแต่ที่น่าประหลาดใจก็คือว่าโปรไฟล์นี้ทราบว่าทำมานานแล้วตั้งแต่ สมัยวัด
วัดท่าซุง
วัดท่าสุงแต่ปรากฏว่าโปรไฟล์นี้อัปเดตครั้งสุดท้ายในวันที่
ครับ
ยี่สิบ สิงหาคม
สองพันร้อยหกสิบสี่
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมายความว่าโปรไฟล์นี้ได้ถูกกระทำขึ้นสิบกว่าวันมานี้เอง ทีนี้ผมก็ตั้งข้อสังเกตจะประเมินการข่าวแล้วมันต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลัง ก็ปรากฏว่าผมได้สอบถามคนที่เกี่ยวข้องว่าได้มีการต่อรองนี่ไม่ได้ อย่าเข้าใจผิดอาจารย์อาจารย์โยไม่ได้พูดเองนะครับ ผมหาข่าวมาว่าได้มีการต่อรองที่ให้อาจารย์โยเนี่ยท่าน พระโยเนี่ยท่านออกจากพื้นที่ไป หรืออยู่ก็ได้แต่ว่าต้องอยู่ข้างหลัง ต้องอยู่ข้างหลัง หมายความว่าจะให้พ้นจากสภาพนี้ ทำไมเขาต้องทำอย่างนี้ ผมก็หาข่าวต่อไปอีก พบว่าไอ้นี้ผมไม่ยืนยันนะนะขอบอกว่าเป็นแค่ระดับการข่าวนะครับธรรมดาการข่าวเนี่ยอาจจะผิดหรือถูก แต่ผมก็ประเมินการข่าวว่ามันต้องมีผู้ใหญ่หรือมีใครที่อยู่เบื้องหลัง หรือมีเหตุจูงใจที่อยู่เบื้องหลังซึ่งเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ถึงขนาดมาไล่พระ ถึงขนาดใช้ข้าราชการมาเป็นมวลชนจัดตั้ง ก็ปรากฏว่า มันมีการเสนอโครงการ เพื่อจะพัฒนาที่นี่ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นอุทยานพุทธ
พุทธอุทยาน
พุทธอุทยาน ในว่างบประมาณที่ตั้งไว้สี่ร้อยล้าน แล้วก็มี การเปิดมืองบประมาณออกมาล่วงหน้าบางส่วน
อืม
หลักร้อยล้าน
โอ้เบิกงบประมาณแล้วเหรอ
คือนี่การข่าวนะครับการข่าวการข่าวไม่ยืนยัน
<laughs> เสร็จแน่อย่างเงี้ย
เพื่อที่จะมาทำสำรวจและวิจัย
อืม
มันก็ไปยืนยันว่านี่คือข้อมูลวิจัยใช่ไหมข้อมูลการสำรวจใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับอันนี้เป็นผมอยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งพวกผมเนี่ย
ออกมาแถลงซะ
พวกผมนี่ได้เข้าไปยื่นหนังสือต่อ ท่านนายอำเภอและผู้การจังหวัดว่าให้ระงับเหตุนี้แล้วเราก็จะยื่นต่อไปในชั้นสูงขึ้นไปนะครับ ให้กรุณาตรวจสอบว่าอันนี้ไม่เป็นผลดีกับทางราชการนะครับไม่เป็นผลดีต่อใคร ถ้ามีมูลเหตุจูงใจอย่างนี้ นะครับ เพราะนั้นต้องทำ ตอนนี้ผมเรียนหนังสืออยู่นะครับ ตอนนี้ผมเรียนสถาบัน วิชาการป้องกันประเทศนะครับ มันมีโลโก้ที่สถาบันเขาบอกว่า ใช้ความมืด ขับไล่ความสว่างอีกใช้ความสว่างขับไล่ความมืด จงทำความจริงให้ปรากฏ นี่สโลแกนของสถาบันระดับชาตินะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เป็นลูกศิษย์ของสถาบันนี้ผมก็จะบอกว่าผมจะต้อง เมื่อเขามาชวนผมก็มาเลยเพื่อจะเอาใช้ความสว่าง ขับไล่ความมืดและทำความจริงให้ปรากฏ
อืม
นะครับ ไม่นานนะครับ เรากำลังเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับ
เล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะนั้นคนที่ถ้าทำหรือคิดจะทำจะพบกับความวิบัติ ถึงแม้กฎหมายอาจจะเข้าไม่ถึงแต่ กรรมต้องเข้าถึงแน่นอน เพราะฉะนั้นขอให้ท่านได้เปลี่ยนใจซะ ถ้าอยากจะทำจริงๆ ก็มาปรองดองกับพระอาจารย์โยซึ่งท่านทำอยู่
อืม
อาจจะตั้งคณะกรรมการร่วมขึ้นมาพิจารณาว่าเราจะดำเนินการอย่างไร เราไม่ขัดข้องที่จะนำมาซึ่งการความเจริญ ไม่ว่าทางด้านพุทธศาสนา หรือทางด้านวัตถุหรือการท่องเที่ยว แต่ท่านต้องถือหลักธรรมาภิบาล เข้าทาง เข้าทางประตูนะครับ อย่าเข้าทางหน้าต่าง อย่าปีนเข้าทางหน้าต่างนะครับ ขอขอบคุณมากครับ ผมขอพูดแค่นี้
สวัสดีครับ